คือรักษาตัวเองเป็นเกาไงเกา
มาถึงก็กินข้าวเลยเปิดนี่ดิ
โอ้โห
เปิดข้าวเหนียว
เนี่ยสองทิปสองทิป
พี่พล
สองทิป
สองติ๊บเลยเหรอป้าดเหรอ
สองทิปเลยตัวนี้ข้าวเย็นอุ่นตัวนั้นข้าวแช่เมื่อคืน นี่ปลาช่อนเนื้ออร่อย มันกรอบ
มาถึงก็กินเลย
กินเลย
นี่
กินเลยกินไป
บ้านสวนบ้านสวน
กินเลยเลยข้าวเหนียวปนปลาก็มี
ปรับปรุงสภาพใหม่นี่
ใจเย็ น
ทำเคาน์เตอร์ให้
พักผ่อนก่อน
เราวางไอ้นี่แล้ว วางของได้แล้ว
มันไม่ใช่เคาน์เตอร์นะ แต่จุดประสงค์จะทำเป็น terrace มานี่ไง terrace เป็นมันเอาไอ้ระเบียงมันยาวนี่ไง
ก็เดินได้วางของได้ข้างล่างดีมีประโยชน์
ได้ไง เพราะว่า เดินมันปุ๊บเดินไง
เดี๋ยวพาชมบ้าน
เราต่อไปเฉย
ไม่ได้มาเราไม่ได้มากี่เดือนเนี่ย3
แล้วระเบียงเอามาเป็น
เดือนแล้วมั้ง
อะไรเขาเรียกอะไรราวบันได
โอ้พัฒนาบ้านสวยมาก
ทำเป็นราวบันได
บ้านเพื่อนเหมือนบ้านเรา
แล้วต้นไม้ บ้านต้นไม้
มะกอกก็ยังโด่งเหมือนเดิม
นี่ไงมะม่วงดูให้ดีๆเห็นอยู่นะนี่ตัวนี้นี่ ลูกใหญ่เลย
ดกคือเก่าค่ะ
ถ้าลูกไอ้แก่ๆฝากให้ยาย
มะกอก
แถวบ้านที่บ้านไม่มีแล้ว
ดกคือเก่า
ที่บ้านไม่มีหมดแล้ว
ต้นนิดเดียว
หมดหน้าแล้ว
อุ้ยมีเยอะนะฝั่งนี้ก็มี
หมดหน้าหมดหน้า
นี่ มีเป็นร้อยลูกเลยอ่ะพี่พล
เป็นตลอด
รถจะลงมาได้เปล่าลูกมันลึกได้
แล้วก็ออกหน่วย
ได้ไหม
นี่
ตลอด
มันลึกเนาะ
ต้นรักตลอดนะ
ให้แต่
ดอกแคออกดอกแล้ว
เราก็เป็นเสร็จตรงนี้เมื่อเช้าเขาก็มาบอกว่า เอาหินมาให้คิวนะลงตรงนี้ลากตรงนี้ไปได้รู้จะลงได้อีก
แต่คงไม่ว่า
แต่ว่าไปรับงานก่อนเนี่ยเขามาจองเขายืนรอเลย
หอมถั่วคั่ว
รับงานซ้อนเลยนะ
ไว้พายเรือเก็บบัวกัน
นี่เดี๋ยวว่าจะทำแค่3 วันนะ
บัวสวยมากเลยฝั่งนู้นมีบัวสีบัวสายสีม่วงด้วย
ลงรถนะ รอเป็นอาทิตย์ ทำคนเดียวไงต้องช้าทำคนเดียว
งานเหมาเลยนะ
งานหมอทำคนเดียว
อุ้ยบัวสายสีม่วงออกดอกเต็มเลย ฝั่งนู้นอ่ะ
ตั้งใจแกเสียอะไรตั้งใจทำละเอียดทำคนเดียว ไม่มีลูกน้องช่วยมันก็ช้า ต้องมีทีมงานทำงานพวกนี้ ได้หรอก
พัฒนาบ้านสวยมาก
ไม่มากได้ไง
พัฒนาบ้านสวยมาก
ต้นไม้งามงามไม่ค่อยได้มาหรอก
อุ้ยมีจักรยาน
ฝนก็งามเพราะหน้าฝน
สวยด้วย
หน้าฝนจักรยานเนี่ย
ออกกำลังเหรอไปปั่นออกกำลังเหรอ
ไปเจออยู่ที่ตลาดนี่แหละตลาดที่
ที่เราค้างคาวอะนะ
ค้างคาว เขาเรียกว่า1,800นี่ก็เดินกลับไปเดี๋ยวถ้าเกิดไม่มีใครเอากลับมาจะเอาแต่1,500ได้ไหม
จ้ะ ลดราคา ต่อไว้ก่อน
1,500 ถ้า1,500 ไปตั้งนานแล้วเขาบอกว่า 1,500บอกอย่างนี้
ต่อทิ้ง ต่อทิ้งต่อขว้างไว้ก่อนเลย
ก็เลยเอากลับมาอีก เอารถให้เท่าไหร่เต็มที่1,600เขาบอกเอาวะ 1,600
มาอีกทีเขาคงให้อ่ะ1,500
ไม่ให้
ไม่ให้ละ
1,500ถ้าให้เขาเอาไปแล้ว 1,500 กัน
น่ารักเชียว ขี่เอาไปหน้าหมู่บ้านเนาะ
ไม่ทันพี่หรอกเขาบอก เห็นทรงแปลกดี ทรงแปลกดี
น่ารัก เอาแล้วคันนี้ก็มีอีกคันนี่จักรยาน
แต่รุ่นเก่านะมันเป็นเบรกงั้นเห็นป่ะ
ตรงนี้ก็มีอีกคันนึง
แล้วของเอ็ดดี้
เดี๋ยวเราจะไปดู
เดี๋ยวมันใกล้ใช้มัน พวกมันใช้เลยซื้อนี่
บัว ส่องบัวผ่านต้นนี่
นี่มันทรงไอ้
ยังไม่เข็ดนะจะเจอบุ้งอีกไหม
ญี่ปุ่นใช่ไหมอะไรไม่รู้นะ ทรงยาญี่ปุ่นนี่
นี่เลย
ทรงโบราณนี่
มองไปตรงนี้จะเห็น
ทรงเก่า
บัวสวยๆเลย
คือปลาทอดแต่ปลาที่อาจจะแข็ง แต่ก็อร่อยก็คือที่ปลาทอดทะเล
อันนี้คือต้นมะดันนะคะ
ถ้าใช้ได้ก็อร่อย
มะดันมะดัน
มันจะกรอบ
วัดคีรีวงศ์นั่นแหละ
เคยดู YouTube อยู่วันนั้นใครบอกว่า
มีถ้ำพญานาค
มีพญานาคเข้าไปพญานาคใหญ่ที่สุดในรู้สึกว่าประเทศไทยเลยนะ
สวยอลังการมาก
หรือว่าจังหวัด นี่ก็ไม่รู้นะ
เดี๋ยวจะพายายไปดูหน่อย
เห็นใน YouTube
กินข้าวกันใหญ่เลยงาบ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 
เห็นใน YouTube ถ้ำคีรีวงศ์วัดถ้ำคีรีวงศ์
ใช่ ปลา อยู่ใกล้น้ำเนาะอยู่นครนายกต้องกินปลาหน้านี้ ข้าวเหนียว มะม่วงเดี๋ยวเย็นนี้ทำปลากระพง
เป็นไงเชียงรายเป็นไงบ้างตา
ทอดน้ำปลา
ไม่โดนหรอก ไม่โดนเหรอ
ตาไม่โดนน้ำท่วม
อำเภออะไร
แล้วเหรอ
อ๋อเราว่าก็ตา บวมแน่งานนี้เหรอ
สุกแล้วล่ะซื้อขาหมูมาด้วยเผื่อต้มยำ
ได้